ไหม
อ๋ออย่าเลยดีกว่าครับ ผมอาจจะต้องเดินออกไปก่อนตอนนี้
ที่พักผ่อนเดี๋ยวแม่มา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่มี
ไปเลยไปเลย
ไม้สั่นนะโอเค
โอเค
แล้วมองกล้องไหนครับเนี่ย
ไม่รีบกลับเร็วเพราะว่ายังมีคนต่อ
มองกลางมองกลางนะ
โอเค
ไปจ้า
อ่ะ คุณบอสอันนี้ถือว่าเป็น ภาพยนตร์หรือหนังการแสดงเต็มตัวเรื่องแรกหรือปะ
เรื่องแรกครับเรื่องแรก
เป็นยังไงบ้างครับความตื่นตนตื่นเต้น
อ่าจริงๆ คือตอนแรกนะครับ คือที่ผมโดนติดต่อมาเล่นก็ตกใจเพราะว่าจริงๆผมไม่ค่อย รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจเรื่องการแสดงหนังแต่ว่าพอจริง
ครับ
ๆ ได้อ่านบทบาทก็มันไม่ได้ต่างจากบุคลิกตัวจริงมาก แล้วก็เขาให้เราแสดงเป็นตัวเองได้เต็มที่ ก็แล้วเนื้อเรื่องมันก็อยู่ในส่วนที่เหมือนเราดำเนินชีวิตมาด้วย มันก็เลยทำให้ เราไม่เกรงแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่รู้สึกว่าเล่นแล้วผ่านไปได้ดีครับ
เหมือนชีวิตจริงเราก็เอวหวานในแล้วในหนังเราก็เอวหวาน
อ่าชีวิตจริงอาจจะหวานกว่าครับ
เออ
ครับผมเพราะจริงๆเอาเรื่องนี้เขาพระเอกเป็นต้าวหยองครับ ไม่ใช่ผม
สูสีไหมคะ
สูสีเหรอ ขอโทษนะครับผมอาจจะนำหรือเปล่าเนี่ย
เออ
แต่แต่เปล่าครับเขาเขาเปลี่ยนชื่อคือเป็นเอวหวานแต่ว่าผมแน่เสียดายน่าจะเป็นพระเอก แต่ต้องหยองต้องหยองเรื่องนี้ต้องหยองใช่ เพราะว่า คือน้องแสดงดีมากครับเอาตรงๆแบบว่า ผมก็ดูน้องตอนช่วงแสดงนะครับ จริง ๆ ถ้าแบบว่า ถ้าถ้าถ้าผมไปแสดงเอง อาจจะเล่นไม่ได้ดีเท่าหยองใช่ เพราะประสบการณ์ผมยังไม่ไม่ค่อยนี่ครับ
ด้วยความที่มันเป็นหนังเรื่องแรกของเราแล้วเราแบบไปเรียนอะไรอย่างนี้
มีครับมีฝึกไปเรียนเพิ่มเติมครับใช่ใช่
จากไหนบ้าง
คือมันมันไม่ได้บทบาทมันไม่ได้แตกต่างจากตัวเองมาก แต่ว่าเราก็ ไป รู้ทริคไว้เพื่อความมั่นใจอะไรเงี้ยใช่ เล่นเป็นตัวเองเลยครับเล่นเป็นตัวเอง
เราอีสานได้ไหมคะ
บอกได้นิดหน่อย
แล้วเรื่อง
มันก็พูดได้แค่ว่าวแหละพี่
เรื่องนี้เราต้องแต่งหญิงเหมือนคนอื่นเขาไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ ไม่ครับไม่ไม่ได้แต่ง
ถือว่าโชคดีไป
โชคดีไปครับโชคดีไป
เขาบอกว่าใครที่เล่นหนังกับพี่พศเขาไม่มีบทสำหรับตัวเราไม่มีบทจริงไหมครับ
อ๋อมีครับมีต้องแก้ต่างให้นิดนึงครับมีครับมี
เป็นบทแบบว่าเหมาะไอเด็กเฉพาะกิจเลยหรือเปล่าแบบหน้างานอะไรอย่างเงี้ย เคยเจอแบบนี้ไหม
ไม่แน่ใจเรื่อง process การทำงานครับ แต่คิดว่าน่าจะมีบ้าง คือโดยหลักๆที่พี่พอทำก็จะเป็น เหมือนมีเนื้อหลักให้เราอะครับ แต่ว่าเราเขาก็ให้เราใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเผื่อบางทีเรามี บทที่จะพูดแล้วมันได้ในหนังอย่างเงี้ยครับใช่ส่วนใหญ่ก็จะไปใน way ของพี่จูดี้พี่มะเดี่ยว พี่มะม่วงเงี้ยจะเป็นคน อิงตามเนื้อหาที่เขาให้เล่นแล้วก็สดได้ดี
ไปเจอสามหมาเป็นไงบ้างคะ
ตามมากครับโอ้โหผมตามไม่ทันแล้วกันครับ เจอฉากเข้าด้วยกัน ผมต้องนั่งเงียบฟังก่อนแล้วกัน แล้วค่อยพูดตอบใช่ครับ
หรือว่ามีถอดเสื้อด้วย
อ๋อ เรื่องนี้ผมก็คิดว่าไม่จะไม่ได้ถอดเหมือนกันตอนแรก ไปไปมามาถอดต้องต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงกินแซ่บนะครับอย่าว่ากันนะครับ
โดนโดนผู้กำกับ request เองหรือว่ายังไงครับ
โอ้เป็นผู้กำกับ request เลยครับ ผมไม่น่าใช่ผม ใช่ครับ
ก็ได้เห็นหุ่นอะไรที่ได้เห็นได้เห็นอะไร มีไหม
ผมพูดตรงๆผมก็ยังไม่เห็นว่าเขาตัดออกมาเป็นยังไงครับแต่ว่า
มั่นใจไหมล่ะตอนนั้นน่ะ
ใจเออ
อ๋อไม่ครับไม่ไม่
หรอหรอ
<laughs> เขินครับ ปกติไม่ค่อยถอดครับ
เออ
ถอดแต่ในห้องครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยให้ไปรอดูเนาะ
ไม่เชื่อ
ครับ
ไม่เชื่อไม่เคยเห็น
ต่อเลย
เอาพี่อยู่ห้องอาบน้ำเราก็ต้องมีบ้างใช่ครับ
อะไรก็
เลิศไหมเลิศไหม
ความรัก
อ่ะอ่ะ
อะไรนะฮะ
ความรักของเรา
เอาความรักเหรอครับ
ต่อ
อืมช่วงนี้โสดครับโสด
ใช่เปล่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วช่วงไหนที่ไม่โสด
ช่วงไหนที่ไม่โสด ก็นั่นแหละครับตามนั้น
ก่อนหน้านี้ไม่โสดเหรอครับ
<laughs> อะไรนะครับ
ก่อนหน้านี้ไม่โสดเหรอครับ
ตอนนี้ไม่โสด
ก่อนหน้านี้ต้องนับว่ากี่วัน
ที่ไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่ไปต่างประเทศอ่ะ
อ๋อโสดครับโสด
ไปเที่ยวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
โสดครับโสด
หรอ
แต่มันมีภาพแบบ
ใช่
story มันดูเหมือนเราไม่โสด
เออเหมือนไม่โสดอ่ะ
พี่อาจจะคิดไปเองหรือเปล่า
ไม่คิดไปเองเหรอ
อ่ะพูดมากันและการ
อ๋อไม่ไม่โสดครับโสด
ทำไมแคปชงแคปชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเชื่อมโยงเชื่อมโยงกันเหลือเกิน
แคปชั่นเขียนว่าอะไรครับอันไหน
อะไรต่างๆ
ต้องตอบให้ได้เดี๋ยวผมตอบได้
ขออนุญาตต่างๆ
ผมลงอะไร ผมลงแค่แบบอีโมจิเลยนะพี่
เออนั่นแหละ
งั้นเข้าเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะหลายคนจับตาสถานะกับลำไย
กับลำไย
อ๋อ ก็โสดนะครับ โสด
อ่ะกับกับพี่ลำไยกับ
คือเราไม่ได้
อ๋อกับพี่ลำไยคือเป็นพี่น้องครับ
พี่ลำไย
คือต้องบอกว่า เราเราไม่ได้มีปัญหากันเนาะครับ มัน มันแล้วก็เรื่องที่ผ่านมานะครับ มันเป็นเรื่อง คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แล้ว คือเราไม่ได้มีปัญหากัน คือต่างคนก็ เหมือนทำงานในสายเดียวกันนะครับ มันก็ support กันระดับหนึ่งใช่แบบบางทีแบบ ก็เขาเรียกว่า เหมือนมีใน part แดนเซอร์อย่างเงี้ยผมก็เคยทำงานนะครับ ก็มีไปช่วยดูแล ในส่วนของสัดส่วนแดนเซอร์บ้าง เพราะว่าก็เหมือนเรา support กันนะครับ ใช่ใช่
แสดงว่ายังพูดคุยหรือคุย
ยังได้เจอกันเลย
ก็ถ้ามีงานก็จะติดต่อมา
เรื่องงาน
แล้วก็ไป ซ้อมให้พี่ๆแดนเซอร์ครับ ใช่
เหมือนตอนนี้ในห้างเขาก็เริ่มแบบเปิดใจให้กับเด็กในเด็กในค่ายแล้วอย่างยูกิกับพวกเขาอย่างอย่างคู่เราเขาโอเคขึ้นบ้างไหมกับถ้าจะพูดคุย
โอ้ผม
ถ้า
กัน
ไม่ได้คุยเลย
อนาคตหมายถึงอนาคตว่าเคยถามในห้างในห้างบอกไม่ไม่ได้ปิดกั้น
ว่า
อ๋อ ก็ ถ้าตอบแบบดาราเนาะมันก็ มันก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตอะครับพี่
เออ
จริง
แล้วแล้วจริงๆแล้วจริงๆถ้าถามว่าเคยคบกันเนี่ยเคยคบไหม
เคยคบกันไหมครับ
ถ้านิยามอ่ะอยาก
ๆตอบไม่ได้ครับไม่รู้
ตอบแบบดาราเลยตอบแบบดาราได้เลยว่าแบบ
ตอบดาราเลย
ตอบแบบดาราโฟกัสที่งานดีกว่าครับพี่
เราเคยคบกัน เออ
โฟกัสที่งานเหรอ
ครับโฟกัส โฟกัสที่งานหน่อยครับ
แล้วตอน
เพราะว่ามันเหมือนเหมือนชาวเน็ตมันก็จับผิดจับจิ้นจับอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราเราได้ดู
อ๋อ
feedback ยังไงบ้าง
คือถ้าจะจับผิด ผมอยากให้ นะเดี๋ยวหาว่าดาราอีกอะ
ก็ดาราแล้วเราเป็นดาราแล้ว
ไม่ผมอยากให้โฟกัสงานจริงๆ เพราะว่าเอาตรงๆนะครับแบบเหมือนผมตั้งใจทำงานมาเนาะอยากให้ ทุกงานที่ผมทำทุกชิ้นงานที่ผมผลิตเนี่ยอยากให้คนโฟกัสทางนั้นบ้างเนาะมันบางทีเราไม่ได้ เข้าใจมันก็ มันเป็นเรื่องที่อาจจะทุกคนอาจได้ฟังมาเนาะครับ แต่ว่าบางทีเรา พยายามปั้นผลงานพยายามทำนู่นทำนี่อยากให้ทุกคนโฟกัสงานหน่อยใช่ใช่บางทีแบบ
งาน
มันกบเกิน <laughs> อยากอยากให้โฟกัสงาน
แล้วเราเราคุยกันเรื่องงานอย่างเงี้ยมีเรามีทรงมีแซวเขาเหมือนเดิมปะ
เอาไม่ครับคุยแค่งานเลยครับ
หรอ
ก็
ไม่มีแซวหยอดเล่นเป็นเหมือนพี่น้องกันเหมือนเดิมหรอ
ไม่มีจีบใช่ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ก็มีส่งแค่ใบเสนอราคาครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เก็บเงิน
อย่างภาพคู่ตอนนั้นน่ะ คนยังสงสัยว่าเออใครที่บอสแบบโพสต์คู่ที่มันเป็นรูปการ์ตูนอะค่ะ
อ๋อมันก็เป็น Gen เอ ไอ ครับ
มันบอกว่าคล้ายๆกับลำไยเพราะว่าชุดมันคล้ายๆ
คน คนไปจับผิดอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
หรืออะไร
ย
ก็
ไม่รู้มันคล้ายเลยอ่ะ
ก็ถ้าผมตอบก็ไม่ใช่อะครับใช่มันก็คนก็จับผิด
อย่างอย่างตอนที่คบกันลำไยเขาเติมเต็มให้กับเรายังไงบ้าง
กันเองอะครับ อ๋อผมยังไม่เคยบอกนะครับว่า
เออ <laughs> ชี้เลยครับ
ถามไหมครับว่าผมมีงานอะไรบ้างถามไหมฮะ
เรากดดันไหมหลายๆคนเขาจับตามองเรากับพี่ลำไยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามไปแล้วไงเรื่องเรา
อันนี้ผมต้องบอกว่า
ตั้งแต่แบบเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา
เอาคือถ้าโซเชียลผมผมปกติมากครับมันเข้าใจได้ครับมันเป็นเรื่องเข้าใจได้มันก็ แต่ว่าพี่ๆถามจี้ผมมากเลยผมเริ่มเกรงแทน
นี่แหละเป็นการซ้อม
ไม่เป็นครั้งแรกที่เจอกันไง
ซ้อมเป็นดาราไง
อ๋อครับผม
อะไรอย่างเงี้ยก็ห่าง
ทุก
ใช่
หายไปนาน
วันนี้ยังแชทคุยกันไหมคะ
อ๋อคุยเรื่องงานครับ
เราเราได้มีการพูดคุยเรื่องนี้นะคะที่แฟนคลับมาที่หรือว่ามาควรจับตามอง
อืมไม่นะครับไม่
ช่วงนี้ได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันบ่อยมั้งไหมแบบเหมือนเดิมบ้างหรือว่าไง
มีทริปไหมมีทริปไหม
นอกจากการทำงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
นี่แบบว่า
อ๋อไม่ไม่มีครับไม่มี
นัดกินคงกินข้าวคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าการกินข้าวคุยเรื่องงานไม่มีครับมีแค่ เอานี้ปุ๊บส่งใบเสนอราคาจบได้ครับ
เออ ช่วงนี้ที่บอกว่าโสดตอนนี้คือเปิดใจไงครับ
เปิดใจครับเปิดใจ
แล้วลักษณะต้องเป็นแบบไหน
เราไปกันแบบ
สเปคเหรอครับ
ผม
อืม
ผมสั้นได้ไหม
ยาว
ผมยาวหรือผมสั้น
หรือหัวเกียร์
จริงๆ
หรือสายตาสั้น
จริงๆเนี่ยเอ่อสเปคผมไม่ตายตัวครับไม่ตายตัวแต่ว่าก็ ถ้าให้บอกคือจริงๆก็ตอนนี้ชอบชอบคนหุ่นดีแล้วก็
ได้อยู่นะ
เอ่อ
มาก
ชอบชอบเอ่อชอบคนเก่งสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าเป็น
ร้องเพลงเก่ง
น้องเพลงเก่งหรืออะไร
ก็ได้ครับก็ได้
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
จุฬาครับ
ต้องใส่อาชีพเดียวกันไหมเพราะบางทีมัน
สายอาชีพ
เออ
เวลามันไม่ได้กันไง
เออ
อ๋อก็ถ้าสายอาชีพเดียวกันก็ดีครับมันก็เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่ะอ่ะอ่ะอัปเดตงานพี่หน่อยเนาะ
ตอนนี้มีอะไรบ้างกันนอกจาก
เออ เห็นบอกว่าช่วงนี้กลับมาทำงานเรื่องงานเต้นงานอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ตอนนี้รับเป็น อ่า full band เล่นคอนเสิร์ตเองใช่ไปกับพี่ซัน ไม่อยากเป็นเสืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ อ่า เหมือนอยากโดนล่านะ
อ่า
อ่า
ดิวแล้วเนี่ย
อ่ะต่อ
เอาแล้วก็ช่วงนี้มีไลฟ์สดขายของครับมีไลฟ์สดขายของก็จริงๆก็พูดตรงนี้นะครับจ้างงานได้นะครับผมติดต่อคุณลูกหวายนะครับคือผมทำยอดให้พี่ๆไปเยอะพอสมควรก็ฝากติดต่อ มาได้เลยนะครับทุกแบรนด์แสน up หมดใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอเนจี